ไปดูหน่วยพัฒนาการพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาการภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาปลูกฝังความรักชาติห่วงห่วงแผ่นดินบ้านเกิดให้กับแกนนำเยาวชนเครือข่ายนักพัฒนาครับ โดยพันเอกรณชัยเวียงวงผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดวิทยากรบรรยายสร้างการรับรู้ให้กับเครือข่ายนักพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่กระตุ้นและสร้างความตระหนักให้เกิดการตื่นตัวทางสังคมเกี่ยวกับการอยู่รวมกันโดยการเคารพสิทธิเสรีภาพความคิดเห็นและความแตกต่างดังนั้นเครือข่ายนักพัฒนาฝึกวิเคราะห์สังคมเห็นคุณค่าในตนเองพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำความสัมพันธ์กันชั้นมิตรการเข้าใจตัวตนของคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางจุดยืนความคิดและวัฒนธรรมให้เกิดความรู้ความเข้าใจสำนึกรักบ้านเกิดภาคภูมิใจในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้มากที่สุดด้วยครับ
ค่ะโดยกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สุราษฎร์ธานีสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะอ่ะหนึ่งกิจกรรมดีๆจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม ครับ